อยู่ในเกม New Z นะครับวันนี้เราอยู่ใน Battle Royale นะครับ คนก็ค่อนข้างมาเยอะอยู่นะ 40 กว่าคนนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิป Battle มาจะอาทิตย์หนึ่งได้แล้วปะไม่รู้ว่ากี่วัน มีคนวะ มีคน โผล่ไหม เฮียสองตัว ชิบหายละ ถ้าผมช้าผมจะรอดปะวะ ผมเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองอยู่ โอเค เคาะไม่เก่งแต่เคาะไม่หยุดสโลแกน ก็ไม่ค่อยได้ค่อนข้างได้เล่นนะ รักนับเป็ดโง่ตายไปหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะไปทำเอเชียนะครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบเอเชียคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ หนีโปรด้วยแหละหลักๆคือโปรเห็นเขาว่า NewZ โปรมันเยอะไง ถูกไหม โปรมันเยอะนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังหาเงินด้วยเพราะว่าผม ต้องเอาเงินไปทำห้องนะตกแต่งห้องนะครับต้องใช้ประมาณ 20,000 ก็คือ ก็ต้องรับจ็อบทำคลิปเซิร์ฟอื่นด้วยนะอะไรประมาณนี้ ก็คงไม่ได้ทำแค่ NewZ นะตอนนี้เซิร์ฟไหนใครอยากจะหางานให้ก็ทักมาได้นะครับ มีเวลาก็จะรับทำให้ เชิงดีอยู่ก็ไปฝึกมาจากเซิร์ฟไทยนั่นแหละเซิร์ฟเอเชียนะ ก็เชิงดีอยู่ ตัวอยู่ไหนวะ โอเค โดนพญาแค่ยิงชื่อกูก็เท่ขนาดนั้นกูคือพญาแค่นะเว้ยมึงจะไปยิงกูง่ายๆอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย งงกันดิบางคนงงไอ้อะไรวะคือพญาแค่พญาแค่คืออย่างคือพญาแค่วะ เรามันไม่ใช่แค่น้อยนะเราคือพญาแค่นะครับ จะโดนยิงมั้วะ มีเก็บเสียงด้วยเก็บก่อน โอ้โหตายเลยพยาแค่ไม่น่าโมเลยครับโมแต่เก็บของโอเคอันนี้คือตี้ใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะสักตานะครับ มา ปึ๊บ พญาแค่ โอ้เพียบเลย สองตัวสองตัว ยังไงอ่ะจะลงมาเปล่า เอาไงเอาไงเอาไง โอ้หมดแล้วเหรอ โอ้โหเชิงเชิง เชิงดีเชิงดี3 คิวครับผม ผมว่าผมเล่นโซโล่แล้วแบบตัดช็อตยิงเหมือนเดิมเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับผมเว้ยผมเล่นเน้นมันไง ของเขิงอะไรผมไม่ค่อยได้ซีเรียสละ เอาเว้ยเดี๋ยวผมจะไป หาเอาล่าหาเอาบู๊เหมือนเดิมนะครับนะ ได้4ตัวเองอะ ช่วงนี้ผมไม่มีคลิปจะลงนะไอ้นี้คลิปนี้คือผมถ่ายเมื่อตอนนี้เลย 2 ทุ่ม แล้วผมก็จะลงเลยนะเพราะผมไม่มีเวลาเนี่ยผมก็เลยมานั่งทำเพราะผมตอนเนี้ยผมชีวิตผมแม่ง วุ่นวายเว้ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไงแล้วก็พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับ เข้างานก็เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวดึกเดี๋ยวเช้าดึกๆนะก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำคลิปดีๆออกมา ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบจุใจนะอะไรอย่างนี้แต่ก็พยายามให้ทำออกมาเรื่อยๆนะเพราะว่า รายได้ผมตอนนี้หลักๆคือแม่งถ้าเป็นอาชีพอดิเรกเสริมมีนะ YouTube เว้ยมันจ่ายชัวร์ๆเดือนละประมาณ100 เหรียญชัวร์ๆเลยนะ100 เหรียญผมได้100 เหรียญชัวร์ๆเลย ผมก็คว้าเงิน100 เหรียญไว้ก่อน อย่างน้อยก็เดือนละเท่าไหร่100 เหรียญก็เกือบ 4,000 อ่ะตอนนี้มัน 3,600 3,700 อ่ะ บางเดือนก็120 เหรียญ150 เหรียญอ่ะ เอาแบบเยอะๆเลยนะเดือนละ150 เหรียญผมได้จาก YouTube เดือนละเกือบอันนี้ผมกล้าพูดไปเลยไงเพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอนไงบางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่ได้ไงบางเดือนก็150 เหรียญบางเดือนก็100 เหรียญบางเดือนก็120 เหรียญบางเดือนก็50 เหรียญก็แล้วแต่เดือนว่ามันจะได้เยอะได้น้อยแต่ผมการันตีไปเลยว่าผมได้เดือนละ100 เหรียญเนี่ย ผมก็เลยต้องแบบทำคลิปลงบ่อยๆไงเพื่อมันจะได้มีรายได้ YouTube ไงเพราะว่าผมอยู่ในกรุงเทพไงแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรที่เป็นเก็บเกมมาเข้านะ ช่องแม่งจะ 50,000 sub แล้วยังไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลยนะ แบบทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหนุกๆ โอเคไปลุย ที่บ่นไม่ใช่เลยนะ เผื่อสปอนเซอร์มันเข้าเว้ย บ่นไปงั้น โอ้เสียงรถดัง บ่นไปงั้นครับ เผื่อสปอนเซอร์มันเข้าไง เอาจังไดเอา เกียนวะเนี่ย รถติด ฮะ ผมว่าเกมเนี่ยข้อเสียคือ ถ้ารถติดหินเนี่ยจบเลย โอเค ไปได้ ผมไปตามเสียงปืนนะครับ ผมเล่น IMI นะ Tower เน้นยิง ไม่เน้นเน้นโม้ ตอนนี้ก็มีแผนครับว่านะ โอ้จะคุยหน่อยก็ไม่ได้ไอเวน ก็เดี๋ยวไปคุยกันหน้าตัวละครเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปลวกๆเลย โอเค ก็ช่วงนี้ก็มีแผนว่าเดี๋ยว ปีใหม่นะครับ ว่าจะได้ทำคอมใหม่ ก็จะอัพคอมเครื่องนี้นะ อัพสเปคคอมอย่างน้อยก็ เพิ่ม การ์ดจอนะครับ การ์ดจอใหม่ CPU เดี๋ยวมีเงินก็อัพอีก ตอนนี้มองการ์ดจอก็เกือบตัวละหมื่นนะ ก็เดี๋ยวทำการ์ดจอนะครับ เอาเป็นแบบว่าสัก RTX 2060 ไม่ก็ RTX 3050 เพื่อนๆคิดว่าสำหรับผมเนี่ย งบหมื่นกว่าบาทเนี่ย ไม่ถึง 15,000 นะประมาณ 12,000 13,000 เนี่ย ซื้อแบบแม่ง3050 ดีกว่า หรือซื้อ 2060 ดีกว่านะ เพราะว่าถามว่าเอามาใช้อะไร ก็เล่นแค่ WarZ นะ ผมมันไม่ต้องการสเปคที่มันแรงอะไรมาก เพราะว่าเราเล่นแค่เกมประมาณนี้ไง ไม่ได้เล่น PUBG GTA อะไรที่ปรับภาพสวยนะ แล้วดูการปรับภาพของผม ก็แบบ กราฟิก ก็คือแบบว่าไม่ได้ปรับอะไรมันที่มันสูงนะ ก็เอาแค่มันพอเล่นอ่ะ ก็คือ ลงไปยิงได้นี่ก็พอแล้วเนี่ย low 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 high แค่นี้เอง โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย